สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาผูกเงื่อนขัดสมาธิหรือที่เรียกอีกอย่างว่าเงื่อนขัดสมาธิกันนะครับ มันเรียกได้สองแบบนะ เราจะมาเริ่มจากเงื่อนพิรอดก่อน เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนเงื่อนพิรอดให้กลายเป็นเงื่อนขัดสมาธิได้นะครับ ในการผูกเงื่อนพิรอดใช่ไหม เราจะใช้ปลายเชือกด้านขวา ทับปลายเชือกด้านซ้ายแบบนี้นะครับ ต่อไป ใช้ปลายเชือกด้านซ้ายทับปลายเชือกด้านขวาแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นเลข8แล้วก็ ดึง นี่ครับคือพิรอดนะ ทีนี้ให้พลิกด้านหลังแบบนี้นะ แล้วนำปลายเชือกฝั่งนี้ นี่ครับปลายเชือกด้านขวานี่นะ ออกมาก่อน แล้วสอดตรงกลางเนี่ยหรือว่าใต้ตัวมันเอง จะเป็นลักษณะเหมือนคนนั่งขัดสมาธินะ แล้วก็ดึง เงื่อนพิรอดก็จะกลายเป็นเงื่อนขัดสมาธิทันทีครับ เห็นไหมครับ ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณมากครับ